สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาเจอกันอีกครั้งนะคะ เป็นคลิปความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนู ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2026 นะคะ ชาวราศีธนูวันที่จะแบ่งตามศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์ไทยก็ได้ ผู้อ่านจะใส่รายละเอียดวันที่ไว้ในช่อง description ด้านล่าง ผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูนะคะ ก็เข้าชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน ความตั้งใจของผู้อ่านในการมีช่องนี้ก็เพื่อที่เราจะร่วมมือกันในการสร้างความเข้มแข็งให้กับหัวใจของเรา ผู้อ่านก็จะส่งต่อพลังงานบวกจากจักรวาลเทวดานางฟ้าทั้งหลายให้กับทุกคนเลย พลังงานบวกที่เกิดขึ้นในหัวใจคุณนะก็จะดึงดูดเรื่องราวดีๆ คนรักดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ก็ขอสวัสดีเดือนแห่งความรักทุกคนเลยนะคะ เรามาดูกันว่า Wisdom Oracle อยากบอกทิศทางพลังงานอะไรให้กับชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูนะคะ ในเดือนกุมภานี้นะ นักคิด มีอะไรบางอย่างที่ทำให้ชาวราศีธนูต้องมาคิด วิเคราะห์ พิจารณานะคะ สัญญาณคือคุณจะมีที่ปรึกษา คนที่จะช่วยคุณคิด คนที่จะเป็นคู่คิดกับคุณนะคะ คุณจะเจอคนที่เป็นกัลยาณมิตรที่ช่วยคุณคิดแก้ไขหรือว่าช่วยในการทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่สวยงามนะ มันมีพลังของการเจรจาสื่อสาร การบอก การเตือน การคุยนะคะ การสารภาพอะไรบางอย่างเนี่ย มันเป็นลักษณะการสื่อสารที่ทำให้สิ่งที่เราคิดนั้นประสบผลสำเร็จนะคะ ส่งผลสิ่งที่ดีงามต่อเรานะ ว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนู หรือว่าผู้ที่มีลัคนาตรงกับราศีธนูนะคะ ได้สับเลือกไพ่เรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดพลังงานกันเลยค่ะ สัญญาณนะคะ มีราชินีไม้เท้านะคะ สัญญาณ1ดาบ 4เหรียญนะคะ ราชาดาบ แล้วก็สัญญาณ8ถ้วย พลังงานของชาวราศีธนู คุณจะมีการตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิม ทำอะไรบางอย่างที่เปลี่ยนไปจากเดิมนะคะ ก็คือ1ดาบนั่นเอง เป็นการตัดสินใจแบบฟันธงชัดเจนนะคะ และสามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ พลังงานของตัวคุณเป็นพลังงานของคนที่ มีความฉลาด มีความรอบคอบ รอบรู้นะคะ แล้วก็มีการเตรียมความพร้อมในชีวิต คุณจะตัดสินใจทำอะไรบางอย่างที่มันอลังการมากๆเลย อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปเลยได้นะคะ หรือว่าได้พบเจอมิติใหม่สิ่งใหม่ในชีวิตนะคะ พลังงานนี้เป็นพลังงานที่คุณจะหยิบดาบนั้นมาแบบโอ้โหบุกตะลุยไปในทิศทางนั้นเลย อะไรก็ตามที่คุณตัดสินใจเชื่อว่ามาจากการเตรียมความพร้อม การที่คุณพิจารณาวิเคราะห์มาอย่างดีนะคะ เหมือนใบแรกนี้เลยนะคะ เหมือนคุณคิดทบทวนทุกอย่างมาเรียบร้อย แล้วคุณก็ ใช้พลังงานนั้นเป็นพลังงานที่จะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า พลังงานการตัดสินใจที่ชัดเจนนะ สัญญาณการตัดสินใจเหล่านี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องทั้งเรื่องอาชีพหน้าที่การงาน แล้วก็เรื่องความรักด้วยก็ได้ พลังงานเหมือนคุณตัดสินใจอะไรที่ชัดเจนเพื่อที่จะมุ่งไปข้างหน้า 8ถ้วยคือการ move on ไปข้างหน้า อะไรก็ตามที่คุณเจอมานะคะ คุณคิดวิเคราะห์อย่างดีแล้ว แล้วคุณก็มุ่งไปข้างหน้าเลยนะคะ ไปยังทิศทางที่คุณตั้งใจไว้แล้วว่าสิ่งนี้จะปรับเปลี่ยนชีวิตเรา แบบมิติใหม่นะคะ แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมนะ โอ้โห มีสัญญาณว่าบางคนอาจจะเดินออกจากความสัมพันธ์หนึ่ง หรือว่าจากอดีตบางอย่างที่เคยตรึงคุณไว้อยู่ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ คุณคิดทบทวนแล้วคุณก็ move on ก้าวต่อก็ได้นะคะ มีพลังในการที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมุ่งมั่นแล้วก็มั่นใจนะคะ ว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อ ผู้อ่านขอสัญญาณพลังงานของชาวราศีธนูในช่วงเดือนกุมภานะคะ มาแล้ว สัญญาณ Chariot นะคะ โอ้โห อัศวินถ้วย แล้วก็สัญญาณ9ถ้วย ว้าว มีพลังงานของการสารภาพรักบอกรักขึ้นมาด้วยนะคะ หรือขอแต่งงานนะคะ สัญญาณความรัก ต้องการการเติมเต็มความรัก เป็นคนที่มีเสน่ห์แล้วก็มีคนตกหลุมรักมากมายนะคะ คุณกำลังรอคอยมอบถ้วยความรักให้ใครคนหนึ่งเพื่อครบ10ถ้วย อาจจะเป็นการสารภาพรักรับรักบอกรักนะคะ อย่างที่บอกว่าความตั้งใจเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาอย่างสวยงาม นั่นคือเติมเต็มให้ครบ10ถ้วยของความรัก แบบเต็มๆเลยนะคะ เกณฑ์การเดินทางก็ปรากฏขึ้นมานะ Chariot พลังงานเหมือนบุกตะลุยไปยังสิ่งที่ตัวเองตั้งใจนะคะ ต้องรบและต้องออกเดินทางต้องสู้รบแล้วนะคะ สัญญาณเหมือนจะพุ่งไปยังสิ่งที่ตัวเองตั้งใจยังมั่นใจมากๆนะคะ มีเกณฑ์ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของความรักแล้วก็อาชีพหน้าที่การงานนะ ที่คุณจะพุ่งไปข้างหน้าหรือมีเกณฑ์การเดินทางเข้ามานะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วสัญญาณคู่ของชาวราศีธนูเป็นยังไงบ้างนะคะ มาแล้ว โอ้โห Chariot เหมือนกันเลยนะคะ จะได้เดินทางด้วยกันนะ สัญญาณ4ถ้วยนะคะ แล้วก็ The Moon ว้าว พลังงานของเขาคนนี้ รอคอยความรัก ถ้าคุณสารภาพรักเขาก็รอคอยอยู่นะคะ เขารอคอยความรักจากคุณ รอคอยที่จะได้พบเจอความรัก ว้าวเลย เขาตั้งจิตอธิษฐาน แล้วก็มีจิตที่เชื่อมโยงกับคู่โซเมต เขากับคุณอาจจะเดินทางไปมาหากัน หรือว่าเหมือนกำลังวางแผนเพื่อที่จะมุ่งไปยังเป้าหมายบางอย่างก็ได้นะ พลังงานแบบโอ้โห ดีมากเลยนะคะ พลังงานสูสีกันเลยทัดเทียมกันนะคะ เรามาขยายสัญญาณคู่ของคุณหน่อยนะ ขอขยายสัญญาณคู่ของชาวราศีธนู สัญญาณ5ไม้เท้า อาจจะกำลังรอเอกสารการเดินทางอยู่นะคะ คนคนนี้ รอเอกสารการเดินทาง แล้วก็อีกอันนึงคือเขาต้องพิสูจน์ตัวเองในเรื่องของความรักพอสมควร ชีวิตและความรักนะคะ เหมือนเขาต้องพิสูจน์กับคนหลายๆคนเนี่ยว่าเขาเก่ง เขาพร้อม เขาเป็นคนที่ใช่นะคะ โอ้โห ใช่เลย Wheel of Fortune พลังของเขาเป็นพลังของการขับเคลื่อนไปสู่สิ่งใหม่ เมื่อเขาลงมือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับความรักชัดเจนนะคะ หรือว่าลงมือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางการปรับเปลี่ยน จะสามารถหมุนกงล้อแห่งโชคชะตาไปสู่ความสำเร็จได้ โอ้โห ไปยังสิ่งที่รอคอยนะคะ สามไม้เท้า สัญญาณคนไกลขึ้นมาเยอะเหมือนกันเนาะ คุณกับเขาอาจจะเป็นรักทางไกล รักออนไลน์ เป็นไปได้นะคะ สัญญาณเหมือนรอคอยคนไกล รอคอยความรัก สามไม้เท้า อ่านอยู่เสมอเลยนะคะ จะเป็นไปได้ทั้งคนเก่าคนใหม่ หากเป็นคนเก่าเขาอาจจะอยาก return กลับมาหานะคะ รักหวนคืนอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นคนใหม่ น่าจะเป็นคนที่คุยกันศึกษาดูใจกัน แล้วอยากจะคุยกันอยู่ตลอด สื่อสารเดินทางมาเจอกันนะคะ โชคชะตาจะพลิกเปลี่ยนพลิกหมุนให้มาเจอกัน ทำให้เขาพบเจอความสำเร็จในชีวิตนะคะ โอ้โห เป็นคนคลั่งรักอัศวินถ้วยตรงกันกับคุณเลย ต่างฝ่ายต่างสารภาพรักกันหรือเปล่านะคะ <laughs> อาจจะบอกรักสารภาพรักให้กันนะ พลังงานโซเมตขึ้นมานะคะ อะไรหลายอย่างระหว่างคุณสองคนนะแบบใจตรงกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าคุยกันแล้วรู้สึกว่าใจตรงกันหลายอย่างเลยเนี่ย เป็นไปได้ว่าจิตของคุณเนี่ย คือจิตวิญญาณของโซเมตที่เชื่อมโยงถึงกันนะ เป็นคนคลั่งรักโรแมนติกเหมือนกันเลยนะคะ บอกรักสารภาพรัก โอ้โห The Tower ก่อนหน้านี้เขาน่าจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่พลิกเปลี่ยนกระทันหันในชีวิตนะคะ แล้วก็ต้องสร้างใหม่ ต้องเหมือนกับรื้อหรือว่าทำอะไรใหม่ๆให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องของชีวิต ทำให้เขาเรียนรู้เรื่องของการรอคอย รอจังหวะเวลา แล้วก็การปรับสมดุลเรื่องของความรู้สึกข้างในอ่ะ โอ้โห The Devil มีความท้าทายเข้ามานะคะ ออกมายืนยัน แล้วเขาต้องพิสูจน์ตัวเองเรื่องของความรักอะ ภาพนี้คือเขายื่นมือมาที่คุณนะคะ เขาขอโอกาสจากคุณ สัญญาณของเด็กถือไม้เท้า จะมีการเจรจาสื่อสารทักทายกันเข้ามานะคะ แล้วก็น่าจะพูดคุยสื่อสารถึงทิศทางที่อยากให้เป็นไปอะในเรื่องความสัมพันธ์ โอ้โห ใช่เลย อยากจะมาลงเอยกัน ไม่ว่าเขาจะเป็นรักรีเทิร์นหวนคืนนะคะ หรือว่าความรักใหม่ รักเก่าหรือรักใหม่เนี่ย คนคนนี้เขาอยากจะกลับมาครองคู่กันน่ะ เพราะเขาเชื่อมั่นว่าคุณคือคู่โซเมตของเขานะคะ คู่แท้ทางจิตวิญญาณ โอ้โห ราชินีเหรียญ แล้วก็ตั้งใจที่จะทำให้ทุกอย่างอ่ะมันแบบมั่นคงนะคะ เขาพร้อมที่จะทำให้ทุกอย่างมั่นคง เป็นคนที่ใช่ เชื่อมั่นว่าเป็นคนที่ใช่ของกันและกัน 9ถ้วยรอเวลา ที่จะ ให้ครบ10ถ้วยนะคะ คุณก็มี9ถ้วย รอเวลาที่จะเติมเต็มความรักให้ครบ10ถ้วย จะมีสถานการณ์การเปลี่ยนแปลงแล้วก็เกิดใหม่สร้างใหม่ของความรักความสัมพันธ์นะ จนครบ10ถ้วยนะคะ ว้าว ทีนี้เรามาดูกันต่อผู้อ่านขอดู สัญญาณสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีธนูนะคะ ช่วงกุมภา มาแล้ว โอ้โห 6ถ้วยนะคะ แหววมาก สัญญาณของ9เหรียญแล้วก็ The Tower ขึ้นมาอีกครั้ง The Tower ขึ้นมาอีกครั้ง จะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง คุณทั้งคู่เนี่ย จะได้มาใช้เวลาด้วยกัน การเปลี่ยนแปลงนี้ มันมีพลังงานทิศทางอยู่2ทิศทางนะคะ ทิศทางแรกการเปลี่ยนแปลงที่สร้างใหม่นี้จะทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันลงเอยกันสร้างครอบครัวด้วยกัน ดึงดูดความรักที่ หวานแหวว ดึงดูดความรักที่แบบผูกพันกันลึกซึ้งนะคะ แล้วมีสัญญาณพ่อแม่ลูกน่ารักมากเลยนะคะ ดึงดูดความร่ำรวย แฮปปี้นะคะ การเปลี่ยนแปลงนี้จะทำให้คุณได้สร้างสิ่งใหม่ กับอีกทิศทางหนึ่งคือสิ่งที่เป็นอยู่ณปัจจุบันจะมีสถานการณ์บางอย่าง เข้ามาปรับเปลี่ยนระหว่างคุณสองคน ต้องใช้ความร่วมมือนะคะ ร่วมมือร่วมใจ ก้าวข้ามสิ่งนี้ไปด้วยกัน ใช้พลังความรักความผูกพันของคุณ ก้าวข้ามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปด้วยกัน แล้วคุณจะค้นพบทิศทางใหม่ที่ดีกว่าเดิม นะคะ สัญญาณพลังงานเหมือนเป็นบททดสอบบางอย่างที่จะทำให้ความสัมพันธ์นี้มั่นคงมากขึ้น จากความรักความร่วมมือนะคะ พลังความรักสำคัญมากเลยนะ ทีนี้เรามาดูกันต่อว่าแล้วสัญญาณในอนาคตหรือว่าพลังงานของผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะ มาแล้ว โอ้โห สัญญาณ 1ไม้เท้านะคะ 6เหรียญแล้วก็ The Emperor ดีมากเลยนะคะ พลังงานคือ จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มั่นคงกับคู่แท้ คนที่รักกันก้าวข้ามทุกอุปสรรคมาด้วยกัน ร่วมสุขร่วมทุกข์มาด้วยกันนะคะ การลงมือปฏิบัติอะไรที่จริงจังจะทำให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้ได้เริ่มต้นใหม่ที่สวยงามมากๆ มั่นคงมากๆนะคะ จะมีคู่คิดที่ดีงามนะคะ ช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันนะ พลังงานสัญญาณคือต้องลงมือทำอย่างจริงจังนะคะ แล้วก็ ให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์นะ ด้วยความซื่อสัตย์และจริงใจนะคะ ร่วมมือกัน ว้าว ทีนี้เรามาดูกันว่าแล้ว Romance Angel อยากบอกอะไรชาวราศีธนูบ้าง โอ้โห คุ้มค่าที่จะรอคอยนะคะ เป็น Divine Timing เลย ก็คือเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ของคู่รัก อันศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของคู่รักที่จะก้าวข้ามทุกสถานการณ์มาด้วยกัน คุ้มค่าที่จะรอคอยนะ ความรักครั้งนี้ โอ้โห ขอให้มีความสบายใจ อยู่ด้วยกันแล้วสบายใจนะคะ ความมีเสน่ห์ ความเฮฮาร่าเริงของตัวคุณน่ะ จะดึงดูดเขาเข้ามานะคะ เพราะอยู่กับคุณแล้วเขามีความสุขนะคะ ยิ่งโรแมนติกมากเลยนะ เวลาที่อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขแฮปปี้นะคะ ก็จะยิ่งสวีทหวานแหววว่างั้น โอ้โห Deception ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่ามันจะมีการปรับเปลี่ยนฐานพลังงานนะคะ ใครที่ใช่จะอยู่ในชีวิตคุณ ใครที่ไม่ใช่จักรวาลจะเหวี่ยงคนคนนี้ออกไปนะคะ Deception คือการที่เราได้เรียนรู้คนที่เข้ามาในชีวิตเรา จะมีทั้งคนที่ใส่หน้ากากไม่ใส่หน้ากากก็คือจริงใจไม่จริงใจนะคะ คุณจะได้เรียนรู้และคัดกรองนะคะ คนที่ไม่ใช่จะออกไปจากชีวิตคุณ หรือถ้าหากว่าจังหวะเวลานี้ยังไม่ใช่เวลาของเขา เขาก็จะออกไปจากชีวิตคุณก่อนนะคะ Express your love แสดงออกถึงความรัก คนที่เข้ามาเขาจะแสดงออกชัดเจนว่าเขารักคุณนะคะ คุณจะรู้ได้ด้วยวิธีการพฤติกรรมคำพูดนะคะ การกระทำความรู้สึกที่เชื่อมโยงกันนะ เรามาดูกันว่าแล้ว Lovers Oracle อยากบอกอะไรชาวราศีธนูบ้าง มาแล้ว โอ้โห ใบแรกนะคะ เป็นข้อความ สัญญาณข้อความนี้ออกมาบอกว่าหลายอย่างที่เราอาจจะเผลอไปคาดหวังจากความรักหรือคนรักที่เข้ามาในชีวิตเรานะคะ อาจจะทำให้เราเนี่ยไปกำหนดจำกัดขอบเขตบางอย่างของความรักได้ ดังนั้นอยากให้เปิดใจนะคะ สิ่งที่คุณชอบหรือไม่ชอบบางครั้งมันอาจจะเป็น reflect ก็คือสิ่งที่สะท้อนจากตัวเราไปที่เขา หลายอย่างที่เราไม่ชอบ ชอบ สิ่งนั้นก็คือเหมือนเป็นพฤติกรรมของเราหรือความรู้สึกของเราที่ปรากฏขึ้นให้เราได้เห็นนะคะ ดังนั้นอยากให้มองทุกอย่างแบบเป็นกลาง แล้วก็เรียนรู้โดยการที่ให้โอกาสเปิดโอกาสแล้วก็เมตตานะคะ ให้มองเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงนะ ว้าว ลึกซึ้งมาก อีกใบนะคะ มาแล้ว Romance ว้าว กามเทพแผลงศร คุณจะได้พบเจอรักที่โรแมนติก คุณจะได้พบเจอคนที่เป็นคู่ของคุณนะคะ เป็นเนื้อคู่กันนั่นเอง ว้าว ทีนี้ในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ ผู้อ่านก็อยากจะขอข้อความจากคู่รักของคุณนะคะ คนที่เป็นคู่ของคุณนะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ขอ 3 ข้อความ ข้อความแรกนะคะ โอ้โห เขา I would love a new beginning with you เขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ เขาปรารถนาอย่างยิ่งเลยนะคะ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ I feel that I can really trust you โอ้โห เขารู้สึกได้ว่าเขาสามารถที่จะเชื่อใจคุณได้อย่างแท้จริงเลยนะคะ เขาเชื่อมั่นและเชื่อใจในตัวคุณมากๆ อยากเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกันนะคะ ขอข้อความที่ 3 You are my soulmate ว้าว คุณคือคู่ soulmate ของเขานั่นเอง เป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณนะคะ เขามั่นใจมากๆเลยนะ ผู้อ่านก็ขอให้ทุกคนเลยนะคะ ที่เข้าชมคลิปนี้ประสบความสำเร็จในชีวิตความรักความสัมพันธ์ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ปลอดภัยและปลอดโรค แล้วเราเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ